มนักข่าวและประชาสัมพันธ์จังหวัดราชบุรีค่ะ
รางวัลขวัญใจสื่อมวลชน รางวัลขวัญใจสื่อมวลชน
ขุนสารนะคะนายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดราชบุรีค่ะ คุณสุประโชคสร้อยน้ำค่ะ ผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐและหนังสือพิมพ์อปทนิวส์นะคะในการมอบเงินรางวัลค่ะบริเวณด้านหน้าเวทีเลยค่ะ
สื่อมวลชน ได้แก่หมายเลข เด็กชายสรัญพัฒน์สุทธิศักดิ์ศิลป์ผู้ส่งเข้าประกวดร้านศรีอนันต์เสื้อผ้าสำเร็จรูปและเครื่องสำอางตลาดราชบุรี ครับผู้มอบถ้วยรางวัลนะครับคุณประวิตรลิ้มเจริญนะครับนายกสมาคมนักข่าวและประชาสัมพันธ์นะครับ ไทยรัฐนะครับ
ค่ะต้องขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะคะที่ได้รับรางวัล
รางวัลขวัญใจสื่อมวลชน
ขวัญใจสื่อมวลชนนะครับเป็นรางวัลแรกนะครับ
รางวัลขวัญใจสื่อมวลชน
รางวัลขวัญใจประชาชนนะครับ ขวัญใจประชาชน ได้แก่หมายเลข 6 เด็กชายสรัญพัฒน์สุทธิศักดิ์ศิลป์ผู้ส่งเข้าประกวดร้านศรีอนันต์เสื้อผ้าสำเร็จรูปและเครื่องสำอางตลาดราชบุรี
ค่ะในสะพายแล้วก็เงินรางวัลนะคะขอเรียนเชิญนะคะ นางสาวมานวิกาทองเปลวค่ะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล1วัดสัตนาถปริวัติค่ะเรียนเชิญบนเวทีนะคะเพื่อมอบให้แก่ รางวัลขวัญใจประชาชนในค่ำคืนนี้ค่ะ ได้แก่น้องซีนั่นเองนะคะรางวัลที่2แล้ว
นะครับได้มอบรางวัลนะครับทั้งถ้วยรางวัลนะครับสายสะพายและเงินรางวัลนะครับให้กับผู้ชนะรางวัลขวัญใจประชาชนนะครับ
พร้อมถ้วยรางวัลนะคะ และเงิน
ตื่น
รู้แต่มันมีสิทธิ์ได้3 รางวัล
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 ได้แก่หมายเลข 7 เด็กชายรัชนนท์เชื้อแถวผู้ส่งเข้าประกวดโรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองราชบุรี
ในโอกาสนี้นำเชิญนะคะ ผู้มอบถ้วยรางวัลค่ะ ดร.อภิรดีกลกิจนะคะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 4 วัดมหาธาตุวรวิหารค่ะ
มาลัยนะครับท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีราชบุรีนะครับขอเรียนเชิญ ตื่นเต้นกันไหมครับ ตื่นเต้นนะคะ
ค่ะน้องจะได้
รางวัลรองชนะเลิศ อันดับ 3 ได้แก่หมายเลข 9 เด็กชายณธรหันทำเลผู้ส่งเข้าประกวดบะหมี่สมบัติสนามหญ้าณเวโรจน์นะครับรักษาการผู้อำนวยการสำนักการศึกษานะครับ ผู้มอบสายสะพายนะครับท่านผู้อำนวยการอัศวินคงเพชรศักดิ์นะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับและผู้มอบเงินรางวัลนะครับท่านผู้อำนวยการไกรสอนประยูรวงศ์นะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสัทธาราชนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพครับ
นะคะประกาศไปแล้วนะคะ ขวัญใจสื่อมวลชน ขวัญใจประชาชนค่ะ รองชนะเลิศอันดับ 4 รองชนะเลิศอันดับ 3 ไปแล้วนะคะ
คุณชานุรัตน์ชัยรัตน์ท่านผู้อำนวยการอัศวินคงเพชรศักดิ์นะครับท่านผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับโรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับและท่านผู้อำนวยการไกรสอนประยูรวงศ์นะครับท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนวัดสัทธาราชนะครับที่ท่านได้ให้เกียรตินะครับมอบรางวัลนะครับให้กับตีน้อยนะครับด้านบนเวทีนะครับ รองชนะเลิศอันดับ 2ได้แก่หมายเลข 15 เด็กชายอรินสิริธนาชัยนนท์ผู้ส่งเข้าประกวดโรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองราชบุรี
เงินรางวัลอีก 8,000 บาทค่ะ
ที่หนึ่งได้12,000
วันชนะเลิศ การประกวดตี๋น้อยไชน่าทาวน์ประจำปี 2568 ได้แก่หมายเลข ชนะเลิศการประกวดตี๋น้อยไชน่าทาวน์ ได้แก่หมายเลข 12 เด็กชายชิสนุพงษ์อัคจันทร์ผู้ส่งเข้าประกวดโรงเรียนดำเนินวิทยาและแน่นอนนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในค่ำคืนนี้เป็นของหมายเลข 6 เด็กชายสรันพัฒน์สุทธิศักดิ์สินนะครับผู้ส่งเข้าประกวดร้านศรีอนันต์เสื้อผ้าสำเร็จรูปและเครื่องสำอางตลาดราชบุรีครับ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะจะมอบรางวัล
คุณผานะครับดอนกระโทกท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต1นะครับ
ค่ะและผู้มอบเงินรางวัลนะคะเรียนเชิญ
คุณปฐมพรนะครับเจียสกุลนะครับผู้ช่วยผู้ว่าการ ฐานทัพ ผู้ช่วยผู้ว่าการภาคพื้นที่ 19 นะครับโรตารี่สากลนะครับขอเรียนเชิญนะครับ
นะคะ ได้นะคะถ้วยรางวัลค่ะและเงินรางวัล 9,000 บาทค่ะ ต้องขอแสดงความยินดี
นะครับการประกวดตี๋น้อยไชน่าทาวน์ 2025 ในค่ำคืนนี้นะครับและอย่าลืมนะครับในคืนเดียนะครับแล้วส่งกำลังใจนะครับให้กับหมวยน้อยในค่ำคืน วันนะครับหิรัญพันธ์นะครับเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับได้ให้เกียรตินะครับขึ้นมามอบรางวัลนะครับโดยมีสายสะพายนะครับถ้วยรางวัลและเงินรางวัลนะครับให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับการประกวดตี๋น้อยไชน่าทาวน์นะครับในปีนี้ด้วยนะครับ เดินวิทยานะครับ
ค่ะหรือน้องปกป้องนะคะให้กับทุกคนในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะตีน้อยของเรามีความสามารถมากๆค่ะและขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
หนูเก่งมากเลยลูก
ครับและในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญคณะกรรมการทุกๆท่านเลยนะครับได้ขึ้นมาบนเวทีนะครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพนะครับ ครับจังหวัดราชบุรีนะครับด้านบนเวทีนะครับอย่าลืมนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับเรามีการประกวด
ผลการประกวดตีน้อยไชน่าทาวน์ประจำปี 2568
หมวยน้อยไชน่าทาวน์ 2025 นะครับ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
สวยงามมากๆเลยนะครับ